ในหน้ากากให้อยู่ตรงกลางศีรษะนะคะอย่าให้ต่าแล้วก็อย่าให้สูงเกินไปแล้วก็อย่าให้ทับหูแล้วก็อยา่อยา,ให,หยา,ใ,หยาให้อยู่ใต้หูนะคะไม่เช่นนั้นมันจะหลุดนะคะแล้วก็ ค่ะสวยมากเลยเต้ยเต้ยเป็นไงบ้างครับสวยมากครับดีมากเป็นไงครับสุดยอดอยากมาอีกค่ะน้องบอยเป็นไงครับสำนักลูกต้องครับน้ำทะเลเค็มน้ำทะเลเค็มแล้วแล้วแล้วท้องทะเลเปนทะเลเป็นไงบ้างสวยงามมากครับสวยค่ะขอบคานังสมบูรณ์มากเลยค่ะแล้วก็เจอน